คนเดียวรีวิวในแบบ ฮะ ใช่ ตามนั้นแหละ เปิดสงครามเลยดีกว่า อยากอยู่เฉยๆโลกมันไม่สงบสุข อยากหัวเราะไง มาดิ เฮ้ย โอเค งั้นก็วันนี้อยู่ในช่อง turkeyแอน นะ ก่อนจะดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เนี่ย เข้าใจดีนะ เฮ้ย โอเค ได้ดาบอะไรมาก็ไม่รู้ ดาบไอ้ ดาบน้ำแข็ง การเบียวชิดิสกี้ ไม่โดน โอเค มา ชิดิสกี้เนี่ยแหละ ตัวนี้แหละจะไปปราบตัวอื่น ทำไมดาบพีบ็อกมันดูกากจัง ดาบน้ำแข็งมันดูกากมาก เฮ้ย มาดิ ทำไมมันแรงกว่าวะ เขาไงกันนะ แบบนี้มันดูแปลกๆ เอ๊ะ อะไรอะ เอาไปนี่มานี่ ไอ้พวกไม่มีทางสู้ไปก่อนเพื่อนเลย คนเดียวชิดิสกี้ เป็นไง เป็นไงล่ะ ข้าเนี่ยคือผู้ทรงพลัง คืออะไรอ่ะ นี่ เอาบี้ เกี่ยวบี้ นี่ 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 เอิน บล็อกเด้งดึง ข้ามาแล้ว จงมามอบตัวซะดีๆ ข้าไม่ใช่คนใจร้าย นี่ใครคือผู้ชนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่าทำ ฮะ โอเค เอาใหม่ แกน่ะ ข้าต่างหากคือผู้ครองดาบทั้งเจ็ด ยอมแพ้ ไม่โดน ไม่คุ้มเลยแก มันมาเลย ไอ้เกียนเนี่ย ไอ้เกียนสองเกียน ไอ้เกียน แก เอาดาบฉันไปแล้ว ดาบฉัน แกหมายความว่าไง ฮะ โคตรแม่น เพื่อล่องหน เดวหนึ่ง แกคิดว่าฉันน่ะยอมแพ้แกงั้น ข้าน่ะคือชิดิสกี้ตัวจริง แกน่ะมันตัวปลอม โคตรโหดเลย อันนี้ไม่ได้สคริปต์ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มา เราไปทางลงข้างล่างนี้ ไม่ตก มันมีอะไรบ้าง ฮะ ลิฟต์ ขึ้น ไปซะ ฮะ โอเค ดาบอะดาบไอ้ของฉัน แกจะมาแย่งชิงดาบเหรอ เออไม่เคยได้เลย ฉันไม่แกชิงดาบแล้วดาบของมันดาวก็จัดแกได้ละ เออเขาไม่ได้ทำไมเกมนี้ดาบประจำไม่ได้ ดาบอะไรกัน อุ้ย ดาบเหล็ก โอเค ดาบนี้โคตรโหดเลย อาวุธชีวภาพทำลายล้าง ไอเดียวุธต้องห้ามอันนี้อันตรายมาก เราคือผู้เดียวที่นั้น ที่เป็นพอดีไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้ มาดิ อุ้ยยาดะ ฮะ ยิบบล็อก จะยอมแพ้กันเหรอ นี่มันดาบอะไร ดาบล่องหน อุ้ยอุ้ยอะ ไปแล้ว ดาบนี้ไปแล้ว เราไปหาดาบเชดสกี้กัน เลยนะ เราเชดสกี้จริง เชดสกี้ไปเลย เชดสกี้มาจริงเลยยังไม่แกจะไงวะ อุ้ยไม่เอา ยอมแพ้ ไม่ยอมใช่ไหมครับไม่ได้หรอ เนี่ยเนี่ย เราใช่ไหมครับยอมแพ้ไม่ได้ โอเคสกี้ปั๊มแกมาคือเลยโอ้ ยิงไปเลยจะยังมา แล้วคือผู้แข่งเก่งที่สุดนะแกจะยอมแพ้แกจะตอบตัวใครคือผู้แข่งเก่งที่สุดเออ บอกกินอะไร ไม่ได้ไม่ได้โยงเลยวะโยงใจ มันดาบแห่งความยุติธรรม ฉันสามารถขอดาบความยุติธรรมได้ไหม ฉันคือผู้ครองดาบนี้ดาบนี้แกแต่มันไม่เหมาะกับดาบนี้ด้วยซ้ำ แต่วันนี้เขาหยิบไม่ได้ นี่ไง ข้าคือเชดสกี้ผู้ครองดาบทั้งเจ็ดแล้วล่ะอ๋ออ๋อโคตรเบี้ยวเลย ไม่ เฮ้ยเกือบโดน จะมาดวลสนามปาลองให้ได้นะ เดี๋ยวนะเอาจริงไหมเนี่ย แกน่ะยังอ่อนกันไป อ๋ออ๋อ อุ้ยดาบเลยอะ ดาบแห่งความมืด ไม่ดาบหิน คืออะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะเป็นอมตะแล้วเจ้ากลัวสินะ เจ้ายังกลัวอยู่สินะไม่ไม่ไม่อะคิดบล็อกเกมนี้มันอะไรกันวะ โอ้โหเกิดใหม่ที่ไหนไอ้น้ำพิษ ดาบพิษ ดาบนี้ แห่งความยุติธรรมสำหรับข้า มากเลย อย่าเพิ่งเกิดนะ ไม่ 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 โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะสนุกไหมเอ่ยผม ไปแล้วบายทุกคน คนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับบายแล้วบายฝากกด